สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา test ไมล์โนวานะครับที่ทำเองนะครับ ดูว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่าครับ อันนี้ทำเองนะครับ ฝั่งนี้เป็นระบบดิจิตอลนะครับ อันนี้เป็นหน้าไมล์ร้อยแปดสิบนะครับ อ่า นี่ก็เดี๋ยวผมจะ test นะครับ อ่า นี่ครับ เนี่ยนะ โอเค เปิดสวิตช์ ตัวนี้มันจะมีบอกน้ำมันนะครับ ว่าน้ำมัน เหลือน้อยเหลือเหลือมาก อ่า อันนี้วัดโวลต์นะครับ อันนี้เป็น วัดรอบไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นวัดความร้อนจับจากตัวนี้นะครับ หม้อน้ำ อ่า แล้วก็มีไฟเลี้ยว ไฟไฟสูง ผมใส่เข้าไป แต่ตอนนี้เหมือนว่า ไฟเกียร์ว่างไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมต้องแก้ไข อ่า อันนี้เป็นเป็นปลั๊กพัดลมนะครับ เอ้ยเป็นสวิตช์พัดลม เปิดปิดพัดลมนะครับ อ่า เดี๋ยวมา test ดูนะครับ เปิด อ่า ถ้าแสงไฟมันจ้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ test น้ำมันให้ดูนะครับ อันนี้อยู่ในระดับ น้ำมัน เอ่อ เกือบเต็มถังนะครับ เกือบเต็มถัง อีกขีดหนึ่งยังไม่ไม่ไม่สุดนะ เดี๋ยวผมจะลองกด อันนี้ดู เดี๋ยวจะไม่ถ่ายใกล้นะครับกลัวระเบิด <laughs> เสียงมันจะเบาหน่อยนะครับ เพราะผมใช้มือถือถ่าย อันนี้ผมจะกระดกกระดกไอ้มาตรวัดขึ้นนะ อันนี้มาตรวัด กระดกสุด เดี๋ยวมันจะขึ้นอีกขีดหนึ่ง อ่า ขึ้นละ อันนี้เดี๋ยวผมจะดันลงสุด ดันลงสุด เดี๋ยวนะ หาลูกลอยก่อน อ่า ผมจะดันลงสุด เห็นไหม ลงมาละ ผมยังกดไม่ลง เดี๋ยวนะ อ่า ขึ้นแล้ว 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 อ่า นี่ครับ ดันลงยังไม่สุด มันจริงๆไม่ต้องสุดกว่านี้ <laughs> ผม จับยากนะครับ นี่มีตัวกด อ่า นี่ครับ เห็นไหม จริงๆมันจะลงไปสุดเลย อ่า ลงละ เนี่ย ถึงส้มละ เดี๋ยวแดงเลย พอดีผมกดยังไม่สุดนะครับ มันเขี่ยยาก อ่า อันนี้ปล่อยขึ้นละ อ่า น้ำมันนะ อันนี้คือใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ได้ว่าใส่ไว้เล่นๆนะครับ อ่า อันนี้คือวัดโวลต์นะครับ เดี๋ยวผมปิดน้ำมันก่อน เดี๋ยวระเบิด ใช้มือถือถ่ายนะครับ อันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายนะ เดี๋ยวผมต่อสัญญาณไว้สองหลอดนะครับ มันจะมีอีกข้างๆนี่อีกหลอดนึงอ่า เลี้ยวซ้ายทำงานนะครับ เดี๋ยวเปิดเลี้ยวขวานะครับ เปิดเลี้ยวขวา อ่า เลี้ยวขวา เลี้ยวขวามีหลอดเห็นปะ อ่า อันนี้ เป็นไฟผ่าหมากก็มีนะ นี่นะ เปิดไฟผ่าหมาก นี่นะ สองหลอด สองหลอดกับพี่เห็นไหม ปั๊บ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  เนี่ย อ่า โอเคครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทดูนะครับ เราเรามาสตาร์ทดู อันนี้ช่องของผม Noi Modify ไมล์ดิจิตอลนะครับ ช่อง YouTube นะครับ เข้าไปดูได้นะครับ ติดตามกันได้นะครับ อันนี้วัดความร้อนนะ สามสิบเอ็ดจุดห้า ยังไม่ทำงานนะ นี่วัดรอบไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวสตาร์ทดู นี่วัดรอบไฟฟ้านะครับ อันนี้ผมเบิ้ลดังไม่ได้นะครับเพราะว่าอยู่ใต้ตึกคอนโดนะครับ เดี๋ยวถ้าเราไปขี่ก็ตามรอบเลยนะครับ อันนี้มันจะอ่านค่าละเอียดนะครับ เดี๋ยวอันนี้วัดความร้อนนะครับเดี๋ยวดู แป๊บหนึ่งครับยังไม่ร้อน นี่วัดโวลต์นะครับ เหมือนแบตจะไม่ค่อยชาร์จ เกียร์ว่างไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมต้องแก้ใหม่ ไม้นี่แข็งมากครับลองไปวิ่งดูแล้ววิ่งสั้นๆ อ่า อ่าดูว่ารอบนะครับ เล้าเล้า อันนี้เป็นสวิตช์เปิดพัดลมนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดพัดลมนะครับ พัดลมทำงาน มองไม่เห็น เนี่ยครับพัดลมครับ พัดลมครับ ปิดพัดลม เปิดพัดลม ปิดพัดลมอ่า เนี่ยครับ เปิดพัดลมได้ครับสั่งเปิด อ่าโอเค ขึ้นแล้วนะครับ สามเอ็ดจุดเก้า กำลังร้อน กำลังร้อนนะครับแป๊บหนึ่งสามเอ็ดจุดแปด อันนี้เปิดไฟหน้านะครับ พาร์ทขอทาง นี่สัญญาณไฟสูงขึ้นนะครับ พาร์ทขอทางสัญญาณไฟสูงขึ้น อ่า เปิดไฟหน้า สูงไฟต่ำไฟสูงเห็นปะสัญญาณไฟสูงขึ้นไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำ สูง ต่ำสูงไปต่ำสูงไปต่ำสูงไปต่ำ ความร้อนขึ้นแล้วนะครับสามสิบสองจุดสองครับกำลังขึ้นมันช้านะครับ นี่ครับจับตรงนี้ นี่ครับเทสไฟผ่าหมาก ผ่าหมาก นี่ครับ สามสิบสองจุดห้าแล้วนะครับ อันนี้ความร้อนใช้ได้จริงนะครับ น้ำมันก็ใช้ได้จริงนะครับ สามสองจุดหกจุดเจ็ดอ่า แปด เนี่ย สองสองจุดแปดละ ผมถอดถอดดูเดี๋ยวความร้อนจะลงนะ อันนี้ผมถอดแล้วนะ ถอดสาย อ่าสามสองจุดหกลงละสามสองจุดห้า อันนี้คือถอดถอดปลั๊กออกละ อ่าสามสองจุดสาม สามสองจุดสอง สามสองจุดหนึ่ง เดี๋ยวผมมาเสียบปลั๊กดูนะครับ นี้จับจับตัวนี้นะครับความร้อนร้อนมากก็กำลังร้อนละเริ่มร้อน อ่าสามสองจุดหนึ่งกำลังขึ้นนะ สามสองจุดสองขึ้นละ โอเคครับก็ประมาณนี้อ่าความร้อนเดี๋ยวเราดับเครื่องแล้วมันก็ค่อยๆลงนะครับ อันนี้วัดน้ำมันก็ เนี่ยนะครับเกือบเต็ม ก็เหลืออีกสองขีด ถ้าเต็มถังเลยครับถ้ากระดกไอ ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอที่ว่าเขาเรียกว่าอะไร <laughs> นึกไม่ออก อ่า ตัวสวิตช์ไม่ใช่ตัวสวิตช์ดิ <laughs> เนี่ยครับลูกลอยเออโอ้นึกตั้งนานนึกไม่ออก ลูกลอยเนี่ยถ้าเรากระดกขึ้นเห็นปะ กระดกขึ้นก็เต็มถังกระดกสุด มันอ่านสัญญาณแป๊บนึง อ่าสุดแล้วเนี่ยกระดกสุดแล้ว แต่ถ้ากดลงอันนี้นิ้วผม แหย่ไม่ลงนะแหย่ไม่สุดอ่า มันก็จะลงลงลงเห็นปะลงลงลงไปเรื่อยๆ อ่านี่คือเช็คได้นะครับแต่มันมีตัวเซตอยู่ข้างในอีกทีนึง ว่าจะสุดแค่ไหนลงแค่ไหน อันนี้ผมเซตไว้แล้วนะครับก็ประมาณนี้ โอเคครับอันนี้มาเทสให้ดูครับไม่ได้มาขายของนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก ติดตามช่องผมด้วยนะครับ Noi Modify ไมล์ดิจิตอลนะครับเฟซ เฟซบุ๊ก Noi Speaker นะครับโอเคครับผม เดี๋ยวผมไปแก้สัญญาณ ไฟเกียร์ว่างก่อนนะครับเดี๋ยวหาเวลาเวลาว่างก่อนวันนี้หมดเวลาแล้วครับมืดแล้ว โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ